การท่องเที่ยวหรือกีฬา สวัสดีครับ วันนี้พามาชม วัดสุทัศน์ มีการจัดกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ในวโรกาส ครบรอบ 100 ปีวันพระบรมราชสมภพ 20 กันยา 2568 จัดกิจกรรมณวัดสุทัศน์เทพวราราม ระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 ทุกท่านที่เข้าทางด้านประตูหน้าวัดถนนบำรุงเมืองครับ เสาชิงช้า ด้านขวามือทางทิศเหนือ จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 8 ภายในงานนะครับ รอบพระอุโบสถมีการจัดกิจกรรม ศิลปะวัฒนธรรม มีการแสดงทุกวันนะครับ บริเวณเวทีใหญ่ ครับนี่เป็นซุ้มบอกเล่าประวัติของพระองค์ท่านนะครับ ครับอันนี้เป็นงานสาธิตศิลาภรณ์ครับ โดยสำนักงานช่างสิบหมู่ อันนี้เป็นงานสาธิต ช่าง ปิดทองประดับกระจกครับ โดยสำนักงานช่าง10 หมู่ นี่เป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตาและก็พวงมาลัยประดิษฐ์ครับ สาธิต งานปักผ้าก็มีนะครับ สาธิตการแกะสลักผักและผลไม้จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาครับ อันนี้เป็นการสาธิตการร้อยพวงมาลัย จากวิทยาลัยอาชีว ศึกษาเสาวภาครับ อันนี้สาธิตการทำ พัดบุงาครับ นี่เป็นบริเวณเวทีการแสดง ศิลปวัฒนธรรมหมุนเวียนกันไปทุกวันนะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายนครับ